วันนี้นะคะจอยจะมาแนะนำลูกรักของจอยค่ะ นั่นก็คือครีมฟาบีโอค่ะ จะบอกว่าเวลาที่เราอายุมากขึ้นนะคะ ปัญหาผิวของเราก็มากขึ้นตามเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาผิวแห้งนะคะ หรือว่าริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็จะชัดมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะฝ้ากระนี่คือมาเต็มเลยค่ะ แต่ว่าพอจอยได้ลองใช้ Fabeo นะคะทุกปัญหาผิวดีขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าครั้งแรกที่ใช้นะคะพอตื่นขึ้นมาค่ะ รู้สึกได้เลยนะคะ ว่าผิวชุ่มชื้นมากขึ้น แล้วก็ผิวเด้งฟูมากขึ้นค่ะ พอใช้ไปสักพักหนึ่งนะคะริ้วรอยเล็กๆก็จางลงค่ะ รวมถึงฝ้ากระนี่ก็ดีขึ้นจนช่างแต่งหน้าทักเลยนะคะจอยใช้ดีแบบนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้ Fabeo ดูค่ะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของนมผึ้งและรกแกะที่นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียค่ะ ทั้งสองตัวนี้นะคะเขาจะช่วยทั้งในเรื่องของความชุ่มชื้นฝ้ากระและก็ริ้วรอยค่ะ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจใช้ดูนะคะรับรองว่าใช้แล้วจะหลงรักเหมือนจอยค่ะ